ไปได้ไหมไม่รู้ <chuckles> เราสามารถถือโทรศัพท์เข้าไปไลฟ์ในรถได้หรือเปล่า <chuckles> อีกฝั่งไปบางบัวทองนะคะนี่ไปแล้วนะคะเนี่ย รถไฟก็จะออกแล้วอีกด้านหนึ่ง เราจะไปเตาปูนกันค่ะนะคะ ไปแล้วไปแล้วนี่ค่ะ เป็นบรรยากาศ มันจะรบกวนคนอื่นเขาด้วยอ๋อรถช่วงนี้คนไม่เยอะค่ะยายอยในรถไฟฟ้าไม่แทบจะไม่มีคนค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยเดินทางกันนะคะไม่หรอกค่ะเดี๋ยวก็จะปิดบ้านแล้ว <chuckles> สัก30นาทีก็พอค่ะ เมื่อกี้พี่เห็นแค่สูงสุด24คนเองนะไม่เห็นถึง36ยายอยเห็นถึง36คนเหรอคะ คุณสุชาติบอกเคเคนะคะบรรยากาศด้านนอกนะคะด้านนู้นเนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่า สวัสดีค่ะน้องยง ยง Happy Eat ป้านียายยอยก็สวัสดีน้องยงนะคะ คงต้องปิด รบกวนชุมชนนะคะ น้องยงตอนนี้จะเข้าเมืองค่ะ จะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ มันมีเสียงเพลงก็เลยต้องปิดค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนสถานี อีกสักครู่ก็จะปิดแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ กล้องถ่ายหันแม่คืออะไร <laughs> ดีแล้วค่ะน้องยง เดี๋ยวทักทายกันก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อีก1 นาทีแล้วก็ปิดแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ <laughs> เราขึ้นรถไฟฟ้าเดี๋ยวจะเข้าเมืองค่ะ จะไปเตาปูนนะคะ อยากดูหน้าแม่ โอเคค่ะ นี่คือหน้าแม่ เห็นตึกสูงรถราวิ่ง รีบเร่งวิถีชีวิตคนเมืองนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ป้านีถ่ายคลิปช็อตสั้นๆ แนวตั้งไว้ลงช็อตด้วยนะคะ โอเคนะคะ ช็อตสั้นๆ โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องยงนะคะ เราก็ 30 นาทีก็พอเนาะนะคะ 30 นาทีก็พอ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ เป็นบรรยากาศบนสถานีรถไฟฟ้านะคะ สายสีม่วงนะคะ ยายอยเด้อบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ